สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถกันนะครับ วันนี้เรามาแนะนำล้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นล้อ New Toyota Yaris Cross นะครับเป็นล้อขอบ 16 นะครับล้อตัวนี้ นะครับเป็นล้อที่เป็นสเปค4รู100นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถ Vios ได้ นะครับแล้วก็ Yaris ทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็นขนาด 4 รูมาตรฐานใส่ได้หมด นะครับหน้าตาของเขานะครับจะเหมือนกับล้อ TRD ของยาริสตัวสุดท้าย นะครับที่เป็นลายนี้เหมือนกันจะเป็นขอบ15นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตาเลนโซ่อยู่ นะครับเป็นล้อที่ผลิตโดยบริษัทเลนโซ่นะครับล้อแท้นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบ16 กว้าง 6 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 45 นะครับสเปคตรงนี้ที่ผมบอกไว้ก็คือคุณลูกค้าก็ ไปบวกลบนะครับกับรถตัวเองดูนะครับอยากให้ยืดปุ่ม ยื่นขนาดไหนคุณก็สามารถเอาไปปรุงแต่งได้ตามใจชอบนะครับแต่ถ้าใส่ไปเลย standard ล้อพวกนี้หลบอยู่ในซุ้มไม่ล้นแน่นอนนะครับข้อดีของการที่ล้อไม่ยื่นออกจากตัวรถนะครับเวลาคุณขับลุยน้ำอะไรพวกนี้น้ำจะไม่สาดนะครับเข้าข้างรถนะครับเพราะมันจะอยู่ในซุ้ม นะครับพวกที่ใส่ล้อยื่นๆออกมาเนี่ยเวลาวิ่งลุยน้ำปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะสาดขึ้นรถ นะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันแต่ว่าเวลาล้อยื่นออกมันก็จะมีองศาการประคองเวลาเลี้ยวดีขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วแต่ชอบนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ